มีปัญหากันอีกแล้วคุณผู้ชมฮะคือต้องบอกว่าต่างคนต่างจะไปช่วยคนเจ็บเคสเดียวกัน <laughs> คือหลายคนบอกว่าก็เหมือนการไปแย่งเคสกันนั่นแหละก็แล้วแต่จะคิดละกันคุณผู้ชมฮะคือมันมีเหมือนมูลนิธิเจ้าถิ่นก็คือร่วมกตัญญูนะส่วนมูลนิธิอีกหนึ่งอันที่มีปัญหากันก็คือเป็นมูลนิธิน้องใหม่ที่ชื่อว่ามูลนิธิเพชรเกษมฮะคือเอาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกตัญญูเนี่ยนะฮะเขาขับรถเกือบจะถึงที่หมายก่อนละเพียงแต่ว่าไปติดรถออกจากซอยแต่จังหวะนั้นฮะมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยมาทีหลังแต่ขับแซงไปแล้วก็ลงจากรถกำลังจะไปดูผู้บาดเจ็บฮะหนึ่งในกู้ภัยเนี่ยเหมือนไปโดนรถที่ขับสวนมาเนี่ยเกี่ยวกระเป๋าจนล้มปากแตกไป
อืม
คราวนี้ฮะร่วมกตัญญูที่เขาเห็นอยู่ไกลๆนะฮะเขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปและหัวเราะเยาะไป <laughs> สมน้ำหน้า
อืม
รีบดีนัก
ค่ะ
และก็เหมือนกับว่ารีบแซงหน้าเขาไปอีกอ่ะ
ค่ะ
คราวนี้มูลนิธิเพชรเกษมเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันฮะเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ถูกว่อนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาถูกทัวร์ลงไง คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนดีกว่าครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ชนไปเลย
โอ้ยรีบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ เอาไงเรา
เจ็บกี่คนอ่ะ
คนเดียว กล้องหน้ารถบันทึกได้ไหม
บันทึกอยู่ดิ
เอาสักทีดิ หาย
เนี่ยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหคือลักษณะของรถกู้ภัยสองคันคือขับสวนเข้าไปแล้วรถมันเยอะเห็นไหมฮะมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยเหมือนแซงไปได้ก่อนคือจริงๆเนี่ยแล้วหนึ่งในกู้ภัยลงจากรถมาไปเกี่ยวถูกล้มปากแตกไปเลยฮะ
ค่ะ
คือร่วมกตัญญูที่เขาอยู่คันหลังเนี่ยเขาเห็นเข้าคือเขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็เหมือนสมน้ำหน้า
เอาไงเรา
อืม
รีบจนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกับว่าต่างคนต่างรีบจะไปเอาเคสมา
เจ็บกี่คนอ่ะ
กล้องหน้ารถบันทึกได้ไหม
อ้าวคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาครับ ปรากฏว่าเราไปพูดคุยกับทั้งสองฝั่งมาครับเมื่อวานนี้เจ้าที่กู้ภัยของมูลนิธิเพชรเกษมครับคุณจักรพันธ์สร้อยพวงนะครับก็ไปแจ้งความเอาผิด มูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วฮะในข้อหาที่เอาคลิปนี้นะครับที่ถ่ายไปลงในโลกโซเชียลจนทัวร์มาลงเขาครับเขาได้รับความเสียหายเขาไปแจ้งความแล้วที่สน.บางเขนครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุให้ฟังว่า หน่วยงานเขาได้รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับแถวรามอินทรากม.4
กรณีเหตุการณ์ เมื่อวันที่ 20นะครับเวลา
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับขณะที่ตรวจสอบอยู่เนี่ยเห็นรถกู้ชีพของมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยนะครับอยู่ด้านหน้าใช่ไหมขออภัยฮะเห็นรถกู้ชีพของร่วมกตัญญูเนี่ยอยู่ด้านหน้ารถเขาแต่รถของร่วมกตัญญูเนี่ยคล้ายๆกับว่าไปติดรถที่ออกจากซอยรถของมูลนิธิเพชรเกษมของผมเนี่ยก็เลยขับแซงขึ้นไปพอไปถึงฮะเหมือนกับว่า ลูกน้องเนี่ยหนึ่งในกู้ภัยน่าจะรีบครับเปิดประตูลงจากรถไปแล้วมันมีการขยับรถไงเหมือนอยู่เลนสวนอยู่อ่ะมันก็เลยถูกไปเกี่ยวเข้าให้ หนึ่งในกู้ภัยของมูลที่เขาก็เลยล้มไปปากแตกฮะคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันคือเขาบอกว่าเฮ้ยที่รับไม่ได้ก็คือมูลที่ร่วมกตัญญูที่มาทีหลังตอนหลังอ่ะที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ่ายคลิปแล้วไปประจานในโลกโซเชียลทำไมเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วก็เป็นกู้ภัยเหมือนกันไม่ใช่หรอ ขณะเดียวกันครับ คือฝั่งของมูลที่เพชรเกษมเนี่ยเขาบอกว่า อีกมุมหนึ่งเขาก็ขอโทษประชาชนด้วยที่เขาขับรถย้อนศรเข้าไปนะมันก็อาจจะเกิดอันตรายบนท้องถนนได้เหมือนกันแต่ยืนยันว่าคือฝ่ายเขาเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะขับรถไปแย่งผู้บาดเจ็บหวังแต่ว่าจะไปช่วยผู้บาดเจ็บให้เร็วมากที่สุดละกัน ส่วนที่เขาไปแจ้งความครับเพราะว่าจะดำเนินคดีกับคนที่เอาคลิปไปต่อยในโลกโซเชียล เพราะว่ามันมีคนมารุมโจมตีเขาเยอะอ่ะ คือเหมือนกับว่ามูลที่เขาเนี่ยกลายเป็นว่าคล้ายๆกับว่าโดนโจมตีว่าเนี่ยหนึ่งขับรถย้อนศรไปละสองคือ แย่งเคสอ่ะเหมือนเป็นคนแย่งเคสอ่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงนิดนึงครับ
ทำไมรีบลง
ว่าเรื่องที่ว่าเอาภาพผมไปโพสต์เนี่ย แล้วทำให้ประชาชนสังคมเนี่ย มารุมโจมตีผมว่าผมขับรถประมาทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ภาพออกมาจากรถกล้องรถคันไหนครับก็คันนั้นครับเขาเป็นรถพยาบาลเหมือนกันกับผมเป็นกู้ภัยเหมือนกันกับผมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะ เขาไปที่เกิดเหตุด้วยกันเหมือนกับผมทำไมหนึ่งเขาไม่ลงมาช่วยคนเจ็บเหมือนผมเขาหัวเราะเยาะผมทำไมเขา สมหน้าผมทำไมแต่ที่ว่าเราก็ไปที่เกิดเหตุด้วยกันเหมือนกันไปช่วยคนเจ็บเหมือนกันน่ะถึงตัวลูกน้องผมจะเจ็บหรือปากแตกหรืออะไรก็ช่างผมก็ดูแลลูกน้องผมปกติแต่คนเจ็บที่อยู่ในที่เกิดเหตุมันจำนวน2 รายพี่ ทำไมไม่ลงมาช่วยผมดู ผมถามว่าแล้วกรณีอย่างเงี้ย ไปเพื่ออะไรผมขอถามหน่อยไปเพื่ออะไรไปถ่ายคลิปผมเพื่อเยาะเย้ยผมเหรอไปทำเหตุการณ์อย่างนี้มันดูว่าเป็นข่าวใหญ่เหรอหรือยังไงหรือต้องการอะไรจากสังคม ตัวผมเนี่ยถามว่าผมผิดจริงไหมผมผิดแน่นอนครับขับรถย้อนศรหวาดเสียวทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรืออะไรก็ช่างผมยอมรับความผิดอยู่คนเดียวผมยอมรับผิดแต่ผมบอกแล้วว่าผมยอมรับความผิด
คือหลักๆเนี่ยเขาไม่โอเคเพราะว่าเหมือนว่าพอคลิปไปลงในโลกโซเชียลแล้วปุ๊บเนี่ยทัวร์ไปลงเขาเหมือนว่ากู้ภัยขับไปได้ยังไงเนี่ยขับย้อนศรขนาดนั้นมาอันตรายนะฮะขณะที่ประธานมูลนิธิเพชรเกษมครับคุณสาชาติลิ้มเจริญภักดีครับบอกว่าก็เรียกเจ้าหน้าที่นะครับ ของมูลนิธิเขาเนี่ยมาสอบถามแล้วก็เหมือนก็สั่งลงโทษไปนะครับข้อหาที่ขับรถย้อนศรนะครับก็เหมือนกับว่า พักงานไป7 วันน่ะให้ไปเก็บทุบศาลเจ้าแล้วก็ตั้งกรรมการในการสอบสวนเรื่องนี้นะครับส่วนโทษทางกฎหมายเนี่ยก็ว่าไปตามพรบจราจรแล้วกันก็อยู่ที่ตำรวจจะจัดการนะครับก็ไม่ติดขัดอะไร มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างคุณผู้ชมครับฝั่งของมูลนิธิร่วมกตัญญูครับเมื่อวานนี้คุณธีรวัฒน์บุญกสิทธิ์กรรมการบกน.เหนือของมูลนิธินะครับบอกว่าจากการสอบสวนลูกน้องของเขาเนี่ย เขาบอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่ามีคนบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนี้นะครับ 4-5 คนนะครับแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยรถติดมาก ก็เลยสอบถามพลเมืองดีนะครับว่าขับรถย้อนศรได้หรือเปล่า เมื่อได้รับคำตอบนะครับว่าอ่ะขับย้อนศรได้ ก็เหมือนกับว่าให้ช่วยปิดเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อเอารถเข้าไปช่วยเหลือ ปรากฏว่ามันมีรถอีกมูลนิธิหนึ่งไม่รู้มาจากไหนรีบแซงตัดหน้าไปแย่งผู้บาดเจ็บฮะ นี่เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าแซงหน้าเขาไปอ่ะก็ยืนยันว่านะครับทางมูลนิธิเนี่ย เขามีการแบ่งพื้นที่นะคือเหมือนกับว่าพื้นที่ตรงนี้แบ่งความรับผิดชอบระหว่างร่วมกตัญญูกับปอติ๊กตึงแบ่งเขตกันชัดเจนแล้วแต่เหมือนกับว่ามูลนิธิที่มีปัญหากันเนี่ยเป็นมูลนิธิน้องใหม่ ซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการแบ่งเขตในพื้นที่นี้เลย ก็พูดง่ายๆว่า ไปรับผู้บาดเจ็บได้ยังไงทั้งที่เขตพื้นที่นี้เป็นเขตพื้นที่ของปอติ๊กตึงกับร่วมกตัญญู อ่ะหลังเกิดเหตุครับก็ได้ลงโทษลูกน้องตามกฎระเบียบไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้วนะฮะ
ได้ชี้แจงทั้งสองฝ่ายไปเลยนะคะแต่เรื่องการแย่งเคสหรือการแบ่งเขตมันเป็นประเด็นมา
ครับผม
ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะจะมีการตกลงเรื่องการแบ่งเนี่ยแหละนะคะเราร่วมกตัญญูกับปอเต็กตึงเขาก็ตกลงเจรจากันได้เรียบร้อย
ใช่นะ
ส่วนเจตนาของการเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บอันนี้เราก็ชื่นชมทั้งหมดละค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่หรือว่าคนเก่าก็ตามแต่ว่าพอมันเกิดข้อพิพาทแบบนี้มันดูไม่ดีทุกฝ่าย
ใช่ใช่
นะคะ
มันกลายเป็นว่าเอ้าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ต่างคนต่างเป็นกู้ภัยทำไมไม่ร่วมมือในการไปช่วยคนเจ็บแล้วอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ามาตีกันเองอ่ะ
ค่ะ บทเรียนอีกสักครั้งนะคะหลายครั้งที่เป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ขอบคุณละกันหลายๆเรื่องก็เพราะกู้ภัยก็เลยมีคนรอดชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะคะเราเองก็ชื่นชมพวกคุณในการทำงานละกัน
ใช่ ใช่ครับ